มาดูข้อถัดมา เขาบอกว่ากำหนดให้ของเหลว A เป็นสีแดง เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็น B ไม่มีสีลองเขียนขึ้นมาก่อน และถัดมาครับ โดยของเหลว A และ B เนี่ยมันเป็นเนื้อผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้ และของเหลวทั้งสองชนิดไม่ระเหย เมื่อเทของเหลว A ลงในบีกเกอร์และวางไว้ในห้องปฏิบัติการที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ วัน จากนั้นก็ไปวางไว้ในภายใต้แก๊สอาร์กอนที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา ไม่รู้เหมือนกันนะมันใช้ทำอะไรให้ไล่ไปก่อน แล้วจึงนำออกมาภายใต้บรรยากาศที่อุณหภูมิ สาม องศา โจทย์ถามว่ากราฟใดแสดงแนวโน้มของความเข้มสีแดงถูกต้อง ก็ถ้าน้องดูจากข้อมูลนะครับ น้องจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นน่าจะสอดคล้องกับเรื่องอุณหภูมินี่แหละในการวิเคราะห์ ตอนแรกอ่ะมันอาจจะเริ่มปฏิกิริยาที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ แล้วมันก็พอจะทำปฏิกิริยามันก็เอาไปเอ่อเปลี่ยนอุณหภูมิเป็น สามสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยจาก ยี่สิบห้า องศาเปลี่ยนเป็น สามสิบห้า องศา น้องจะเห็นว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้น ตามหลักการของปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ย เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นปฏิกิริยาก็จะเกิดเร็วขึ้นทำให้ A อะครับมันเปลี่ยนไปเป็น B ได้เร็วขึ้น ดังนั้นสีแดงเป็นไง มันก็จะต้องน้อยลง ไม่ใช่เพิ่มขึ้น สีแดงต้องน้อยลง เนื่องจากว่ามันเปลี่ยนไปเป็น B เร็วขึ้น สีแดงมันก็ต้องน้อยลง มันไม่ควรตอบข้อหนึ่งกับข้อสองครับ เพราะข้อหนึ่งกับข้อสองบอกสีแดงเพิ่มขึ้น และถัดมานะ น้องก็เปลี่ยนจาก สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ไปเป็นศูนย์องศาเซลเซียส ภายใต้แก๊สอาร์กอนด้วย สามสิบห้า เปลี่ยนเป็นศูนย์ อุณหภูมิมันเป็นไง มันลดลง ดังนั้นอุที่อุณหภูมิมันลดลงครับ มันจะทำให้ปฏิกิริยาของน้องอ่ะก็เกิดได้ช้าลง มันก็เลยทำให้สีแดง หรือที่มาจาก A อ่ะเปลี่ยนไปเป็น B ได้ช้า หรืออาจจะแทบไม่เปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นปริมาณของสีแดงของน้องอ่ะ มันควรเท่าเดิม ไม่ก็เปลี่ยนนิดเดียว และ ขั้นตอนต่อมาก็คือเปลี่ยนจากศูนย์องศาเซลเซียส ไปเป็น สาม องศาเซลเซียส เป็นไงอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สีแดงมันก็ต้องน้อยลงเนื่องจากว่า มันเปลี่ยนไปเป็น เปลี่ยนจาก A ไปเป็น B เร็วขึ้นนั่นเอง แต่ความเร็วในการเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ในขั้นที่หนึ่งที่เปลี่ยนจากยี่สิบห้าเป็นสามสิบห้า มันอาจจะมีกราฟที่ชันกว่า เนื่องจากว่ามันเปลี่ยนเร็วกว่าในขั้นตอนที่สามส่วนขั้นที่สองเนี่ยถ้าน้องบอกว่าสีแดงมันเท่าเดิมกราฟมันก็ควรจะนิ่งๆถูกไหม แล้วก็ขั้นตอนที่สาม สีแดงมันน้อยลง ก็กราฟมันก็ลงเหมือนกันแหละแต่อาจจะลงแล้วความชันของกราฟอะไม่ได้เร็วเท่าเหมือนกับหนึ่ง เราก็ลองมาดูว่าควรตอบข้อไหน คำตอบที่ถูกคือข้อสาม ที่พี่บอกไหม สีแดง ในช่วงแรกเนี่ยสามสิบห้าองศาก็คือตรงนี้เปลี่ยนเร็วมากเลยนะกราฟมันก็เลยชันมาก แล้วพอช่วงที่มันไม่เปลี่ยนหรือเปลี่ยนได้น้อยเนี่ยครับน้องก็จะเห็นว่ากราฟมันก็เริ่มนิ่งแหละ แต่ช่วงที่สามมันก็กราฟ ของสีแดงความเข้มมันก็ตกลงเหมือนกันแต่มันอาจจะตกแล้วความชันของกราฟอะไม่ได้เท่ากับช่วงแรก ตอนนี้พี่ก็เลยเฉลยข้อสามนะ